สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีสินค้ามาอัปเดตเพิ่มเติมให้ชม สินค้าเข้าใหม่ บีเป็นตัว Power Amp สี่ Channel มาหนึ่งแท่นนะครับ ตัวนี้เป็น Martin เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน สวยๆเดิมๆนะครับดูไส้ในของตัว Power Amp ด้านในของตัว Power นะครับ กำลังขับแรงๆเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆนาๆท่านใดที่หาสี่ Channel ไปทำเป็นชุดสี่คูณสี่นะครับ ขับ sub bass สิบแปด นิ้ว channel ละสองใบ กลางแหลม สิบสอง สิบห้า นิ้ว channel ละสองใบได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ มีเข้ามาหนึ่งแท่น อันนี้ด้านหลังของตัว Power Amp นะครับใช้งานได้ปกติเครื่องเดิมๆตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Power Amp เก้าพันห้าร้อย แล้วก็มีตัวตู้เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบ อ่ะเดี๋ยวพาชมสภาพนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับนี่ตะแกรงปั๊มหนาๆเลยตัวนี้ หนามากนะสำหรับตัวตะแกรง มีฟิลเตอร์นะครับมีอยู่สี่ใบ อ่ะขายตามสภาพนะครับผม สำหรับท่านที่หา สิบแปด นิ้วเทอร์โบไว้ใช้งานอ่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท อ่าตู้เทอร์โบราคาถูกมาแล้วนะครับ ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ด้านหน้าเป็นตะแกรงสวยมากตะแกรงปั๊ม ตู้ก็ไม้ยังแน่นดีอยู่นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับผมก็ตามสภาพนะครับนี่สภาพของตัวตู้ ประมาณนี้ขายตามสภาพ อ่ะด้านหน้า ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่หาใช้งาน ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้ว ไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ ขนาด ห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบ ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาถูก สำหรับตัวตู้เทอร์โบ พาชมกลางแหลม กลางแหลม สิบสอง นิ้ว พร้อมดังนะครับแหลมเป็น พี เอ ตองแปดแหลมจรวด พี เอ ตองแปดมี network สองทาง นะครับมี network สองทาง ดอกกลาง สิบสอง นิ้วคานี้ พร้อมดังนะครับพร้อมดังมีอยู่สองใบ เข้าใหม่อยู่สองใบ มีบาร์แขนให้ด้วยนะครับผมตัวนี้มีหูจับเหล็ก สภาพโดยรวมนะครับนี้เป็นเพจหลังเพจ Speakon สิบสอง นิ้วพร้อมดังนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมดังนะครับ กลางแหลม สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งแหลม พี เอ ตองแปด network สองทาง ดอกกลาง สิบสอง นิ้วคานี้นะครับท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับตู้เสียงกลางนะครับมีอยู่สองใบ ยกสองใบแถมบาแขนให้ด้วยนะครับยกสองใบแถมบาแขนให้ด้วย ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท สำหรับตัวตู้กลางแหลม อ่ะราคาถูกนะครับ ราคาย่อมเยาสำหรับคนงบน้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass ใบละ พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันครับ ตู้ sub bass สิบแปด นิ้วนะครับผมขนาด ห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบ อ่ะสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เข้ามาใหม่อยู่สี่ใบนะ ราคาถูก Power Amp เก้าพันห้าร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ชม ดูกันที่ Channel A Channel ที่หนึ่งนะครับ ใช้งานได้ปกติ Channel A นะครับ ไม่จีไม่ฮัม อ่ะ Channel B Channel ที่สองครับ อ่าโอเค channel ที่สองใช้งานได้ปกติครับผม ต่อกันที่ channel ที่สามครับ channel ที่สามก็ใช้งานได้ปกติ อ่า channel สุดท้าย channel ที่สี่ครับ อ่าโอเคนะครับผมก็ใช้งานได้ทั้งสี่ channel นะครับผมตัวนี้ไม่จีไม่ฮัมเครื่องเดิมๆอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับพี่พี่นานาท่านใดหาใช้งาน ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับตัว Power Amp นะครับ Martin เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน channel ละสองใบนะครับผม สิบแปด นิ้ว sub bass ได้นะครับแล้วก็ฝากตัว ตู้ลำโพง สิบแปด นิ้วเทอร์โบขนาด ห้าสิบหก แปดสิบ แปดสิบ นะครับตัวนี้ด้านหน้าตะแกรงปั๊มไม่อัดแท้ อ่า ขายอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ตู้กลางแหลมนะครับผมตู้กลางแหลม สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งแหลม พี เอ นะครับดอกคานี้พร้อม network ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท อ่ะสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูครับผม อัปเดตสินค้าเพิ่มเติมให้ชมนะครับอ่า เอ เอ็น Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ